ชื่อ Prasitchai Akkarabawornkul ตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท เดอะ วิช คลีนิค จำกัด ประเภทธุรกิจความงามทำมาแล้ว 4 ปีครับ ความเชื่อคือถ้าเราตั้งใจทำอะไรทำให้ดีที่สุดทุกอย่างก็จะออกมาดีครับ เริ่มจากภรรยาครับ คุณหมออ้อเนี่ยเขาก็ได้ไปเรียนที่สถาบันโรคผิวหนัง พอจบมาเนี่ยก็มารับราชการที่โรงพยาบาลเมืองพัทยา เราก็เลยเห็นช่องทางธุรกิจตัวนี้เราจึงได้เริ่มเปิดคลินิก เราชอบที่เห็นลูกค้าเนี่ยมีความสุข หลังจากที่เข้ามาใช้บริการที่ The Wish Clinic เป้าหมายเนี่ยก็ อยากเป็นคลินิกที่ดีที่สุดในภาคตะวันออก ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของทุกคนเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นโควิดนะครับ ก็ เราจะผ่านพ้นมันไปได้คือหนึ่งเราก็ต้องมีสติก่อน มีสติ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยใน BNI เนี่ยก็จะช่วยเราอันดับแรกเลยคือให้กำลังใจครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสู้ได้ครับ แล้วก็2เนี่ยก็ ช่วยหาลูกค้าช่วยทำให้ธุรกิจเราสามารถยังก้าวเดินต่อไปได้ ต้องมีทัศนคติที่ดีครับ ข้อ2เนี่ยเราต้องปรับตัวให้ได้ ส่วนข้อ3เนี่ยก็ทุกวิกฤตมีโอกาสครับ เราต้องมองจุดนั้นให้ออกแล้วเราก็ จะสามารถก้าวอยู่ในธุรกิจของเราได้ครับ ขอบคุณภรรยาหมออ้อครับ ขอบคุณทีมงาน The Wish ทั้งหลาย ขอบคุณ เพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจ ขอบคุณลูกค้าคนสำคัญของ The Wish Clinic ที่ทำให้เราเติบโตมาถึงทุกวันนี้ ขอบคุณครับ